สาระเร็ว channel สวัสดีครับทุกท่านนะ พูดถึงเรื่องนาฬิกานะครับ นาฬิกาท็อปฮิตในบ้านเรานะครับ แบรนด์ หลักๆนะครับที่เห็นในตลาด ที่ถือว่าเป็นยอดขายดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือนาฬิกา ยี่ห้อ CASIO นั่นเองนะครับ สำหรับแอดมินนะครับดูตัวอย่างนะครับ นาฬิกาที่แอดมินสัมผัสนะครับในแต่ละอาทิตย์นะครับ คือจำนวนนาฬิกานะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ จากประสบการณ์นะครับ นาฬิกาที่ดี และราคาไม่แพงนั่นก็คือนาฬิกา CASIO นั่นเองนะครับ แต่รู้หรือไม่ครับ จุดอ่อนอย่างหนึ่งของนาฬิกา CASIO นั่นก็คือ นี่เลยครับ เป็นสิ่งที่สร้างความปวดหัวนะครับ ให้กับแอดเป็นอย่างมากนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ เกิดจากอะไรเอ่ย ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้ คือนาฬิกา CASIO นะครับที่ราคาไม่สูงมากนะครับ เป็นนาฬิกา กึ่งๆแฟชั่นนะครับ เป็นนาฬิกา ตัวล่างๆของ CASIO นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ได้มา เห็นไหมครับ เป็นนาฬิกา CASIO นะ ที่ดูสภาพภายนอกก็ดูสวยงามนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ อะไรเอ่ย คุณภาพของสายนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่านาฬิกา CASIO สายเขาจะมีอายุนะครับ ประมาณปี 2 ปีหรือ 3 ปีประมาณนั้นนะครับ ก็คือ สายเขาจะขาด ซึ่งก็ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ถ้าเราไปสั่งซื้อนะครับ ของแท้ก็ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ เราก็สามารถหาซื้อ สายเทียมจากตลาดได้นะครับ ซึ่งราคาก็ถือว่าเอาเรื่องพอสมควรนะครับ จริงๆแอดมินว่านะครับไอ้นาฬิกาพวกนี้นะ ทางบริษัทเขาก็น่าจะคำนวณนะครับ สูตรของยาง มาแล้วนะครับว่าให้ใช้งานได้ประมาณกี่ปีนะครับ แล้วก็สายเขาก็จะทำลายตัวเองนะครับ เพื่ออะไร คิดว่านะครับ 1 อาจจะเพิ่มยอด ขายนั่นก็คือ สายของเขานั่นเอง 2 ก็คือก็ให้เราไปซื้อของเขาใหม่นะครับ เนื่องจากว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนละ นะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ แอดมินคิดว่า โดยหลักการแล้วจริงๆนะ สายนาฬิกาเขาน่าจะ สามารถทำให้ทนทานกว่านี้ได้นะครับ โดยการผสมของยางนะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับ จากประสบการณ์ของแอดก็คือ นาฬิกาบางตัวนะครับ ที่เป็นรุ่นเก่าๆ ของ CASIO นะ ก็ บางรุ่นสายที่เป็นยางก็ยังสามารถ ใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลา 5 ปี 10 ปีก็ยังมีเคยเจอนะครับ หรือว่าจะเป็น สายยางของนาฬิกาแฟชั่น ซึ่งราคาไม่แพง นะครับ ก็มีคุณภาพที่ดีกว่า มีความคงทนกว่าของ CASIO อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็เอามาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับ ฟังรับชมกันนะครับ อันนี้ก็คือ CASIO ก็ดีหมดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เสียอย่างเดียวนั่นก็คือ สายเขาจะเสื่อมสภาพไปเร็วหน่อย ทั้งที่ตัวเรือนก็ยังดูดีอยู่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน